สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้เอาล้อแม็กมาให้ดูนะครับเป็นล้อแม็ก Yamaha NMAX ตัวใหม่นะครับ มาซ่อมดุ้งซ่อมยิ้มกับทางร้านเรานะครับอันนี้เป็นล้อหลังนะครับ ขอบดุ้งนะครับขอบบริเวณด้านนี้นะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับ ยิ้มนะครับยิ้มขึ้นมาเลย เกิดจากการกระแทกนะครับกระแทกหลุมหรือกระแทก ฝาท่อน้ำหรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าคือขอบมันดุ้งมาเลย ตอนนี้ทางร้านเราได้ทำการซ่อมแล้วนะครับ นี่ครับทำการซ่อมแล้วอันนี้ลูกค้าทำสีล้อแม็กกับทางร้านเราไปด้วยนะครับหลังจากทำไปแล้วลูกค้าไปใช้งานนะครับก็เลย ดุ้งมาทั้งล้อหลังและล้อหน้าเลยนะครับดุ้งทั้งล้อหลังและล้อหน้าเลย อันนี้เราก็ทำการซ่อมแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าสีมันจะเสียเพราะว่าเราต้องใช้ไฟนะครับไฟเป่านะครับ เพื่อให้อลูมิเนียมแล้วก็แมกนีเซียมนะครับมันเกิดการอ่อนตัวนะครับ มันเกิดการอ่อนตัวเราถึงจะสามารถดัดนะครับดัดให้มันพอคืนรูปได้นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าไม่ได้ 100% นะครับคืนรูปได้ไม่ได้ 100% แต่มองด้วยสายตาเผินๆนะครับมองด้วยสายตาเนี่ยมันก็ยังดูเหมือนว่าล้อกลับมาตรงดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ต้องย้ำนะครับย้ำนะครับไม่ได้ 100% นะครับไม่ได้ 100% มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับอีกด้านหนึ่ง สังเกตไหมครับว่าสีเนี่ยนะครับมันจะเสียเพราะว่ามันโดนไฟเป่านะครับโดนไฟจากแก๊สเป่านะครับ เป่าเพื่อให้อลูมิเนียมนะครับแล้วก็แมกนีเซียมนะครับเกิดการอ่อนตัวนะครับ ทางร้านจะได้สามารถดัดคืนได้นะครับอันนี้ก็ต้องทำสีใหม่นะครับ ซ่อมแล้วก็ต้องทำสีใหม่เดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่นะครับบริเวณด้านในที่ซ่อมนี่นะครับมันเป็นจุดเดียวกันนะครับ นี่นะครับเป็นจุดเดียวกันตรงมือผมนะครับตรงมือผมนี่นะครับ ตรงมือผม ด้านในก็แทบไม่มีอะไรนะครับแทบปกติทุกอย่าง แต่ย้ำนะครับอย่าคาดหวังมากนะครับการซ่อมมันไม่สามารถทำให้ล้อหรือศูนย์ความเที่ยงตรงของล้อกลับไป 100% ได้นะครับมันทำไม่ได้นะครับมันได้แค่ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยครับ สังเกตขอบนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยกลับไปตรงเหมือนเดิมนะครับกลับไปตรงเหมือนเดิม แต่ก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้ 100% ไม่ได้ 100% ถ้าลองมีขึ้นเครื่องจักรที่เทคโนโลยีสูงๆเนี่ยล้ออาจจะยังมีคดนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะมีสายบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ 100% นะครับ การซ่อมแค่ทำกลับมาให้พอใช้งานได้นะครับ คุณภาพของล้อความเที่ยงตรงของล้อเนี่ยไม่ได้ 100% นะครับ อันนี้นะครับล้อหลังเดี๋ยวมาดูล้อหน้ากัน ล้อหน้าก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งล้อหน้ายิ้มด้านเดียวนะครับ ดุ้งด้านเดียวคือด้านนี้นะครับ แต่ว่าไฟเนี่ยความร้อนของไฟนะครับทำให้สีอีกฝั่งหนึ่งเสียไปด้วยเลยนะครับ ด้านนี้ไม่ได้ซ่อมนะครับ ด้านนี้ไม่ได้ซ่อม ด้านที่ใส่จานดิสนะครับ เป็นด้านที่ซ่อม เป็นด้านที่ซ่อมเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะจับไว้เนี่ยตรงมือผมนะครับ ตรงมือผมนะครับ มาดูด้านใน ด้านในก็แทบไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ด้านในแทบไม่มีอะไรผิดปกติ ล้อทั้งล้อหลังและล้อหน้านี้ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยแตกเราเลยไม่ได้เชื่อมไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้ดัดคืนรูปเฉยๆนะครับ ดัดคืนรูป เนี่ยครับ สีจะเสียเลย เพราะว่าใช้ไฟเป่านะครับ ใช้ไฟเป่าเพื่อให้อลูมิเนียมและแมกนีเซียมเกิดการอ่อนตัวนะครับ สามารถพอดัดคืนรูปได้บ้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขั้นตอนต่อไปก็ทำการขัดเคลียร์พื้นนะครับ ให้เรียบให้เนียนนะครับ แล้วถึงทำสีใหม่นะครับ ลูกค้าทำสีเดิมนะครับ เป็นน้ำเงินแก้วเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับฝากผลงานด้วยนะครับ ท่านใดที่ล้อแม็กดุ้งนะครับ มีรอยดุ้งรอยยิ้ม หรือรอยกระแทกท่อน้ำหรือกระแทกหลุมต่างๆนะครับ ทางร้านสามารถทำได้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ยังไงฝากผลงานทางร้านรังสิตทำสีด้วยล้อด้วยนะครับ มี 3 ช่องทางให้ติดตามนะครับ มี Facebook นะครับ ชื่อรังสิตทำสีล้อ แล้วก็เพจนะครับ เพจชื่อรังสิตทำสีล้อ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่ารังสิตทำสีล้อนะครับ ยังไงฝากติดตามผลงานทางร้านด้วยนะครับ สนใจทำสีชิ้นงานชิ้นไหนนะครับ ที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ร้านเรารับทำทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานยิงทรายงาน powder coat หรืองานสี 2K ต่างๆนะครับ รับทำหมดนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับผม โอเคครับ ฝากผลงานด้วยครับ ร้านรังสิตทำสีล้อครับ